ไหนใครบอกว่าจะอัปเดตไม่เกิน 2 เดือนสุดท้ายนี้คือเกือบจะ 2 เดือนแล้วยังไม่อัปเดตเลยมีแต่สปอยอะไรครับเนี่ยน้องๆ
Legendz Shop บริการเติมโรบัคแบบ IP Server และ ID Pass rate 10 และยังรับกดผล game pass สูงถึง rate 12 เช่น Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย อีกทั้งยังมีบริการไก่ตัน แถมยังรับเติม toy code เขาก็มี ถ้าใครสนใจสามารถคลิกดูได้ที่หน้าร้านหรือบริการเพจได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมเราก็กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยกับช่วงสปอยไม่พักเลยนะครับผมนะก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเราก็จะมาสปอยกันอีกเช่นเคยนะครับผมนะก็คือแบบอันนี้ขึ้นมาทำไมกันตรงนี้นะครับผมนะโคตรสูงเลยนะคุณผู้ชมคนไหนเคยขึ้นมาบ้างหรือเปล่านะครับผมนะคือแบบโอ้โหเอ้ยมีกล่องด้วย อันนี้พี่เพิ่งรู้นะครับว่ามันมีกล่องอยู่บนนี้ด้วยนะครับผมนะบนเสากระโดงนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บกล่องแล้วก็เดี๋ยวเราไปสุ่มผลกันก่อนนะครับผมนะก่อนที่จะไปรับฟังสปอยกันนั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปที่แมนชั่นนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเริ่มกันที่สุ่มผลกันก่อนเลยนะครับโอ้ยหมุนหมุน อะไรครับเนี่ยนะก็เก็บกล่องให้หมดแล้วครับผมนะมันเป็นแบบ automatic นะครับผมนะโอเคฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มผลกันก่อนเลยนะครับพร้อมนะครับผม1 2 3ไปครับผมเฮ้ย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 ผลอะไรอะคุณผู้ชมอ้าวผล love นะครับคุณผู้ชมช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรนะครับผมนะสุ่มได้แต่ผลเกลือนะครับผมนะไม่เกินล้านสักทีนะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนละกันนะครับผมนะเผื่อมันจะเก็บได้นะครับผมนะมาดูซิจะเก็บได้หรือเปล่าเก็บได้พอดีนะครับผมนะโอเคฮะเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังสปอยพร้อมๆกันเลยนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับเอาเลยครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าทวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก่อนที่เราจะไปรับฟังสปอยกันนั้นนะครับผมขอพูดอะไรเกี่ยวกับ Blox Fruits สักนิดหนึ่งละกันนะครับขอเท้าความก่อนอย่างนี้นะครับว่าเมื่อก่อนนะครับผม Blox Fruits ไม่ใช่ชื่อว่า Blox Fruits นะครับผมนะมันชื่อว่าบล็อกพีชนั่นเองนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับผมระยะเวลาผ่านไปก็ได้เปลี่ยนแปลงจากบล็อกพีชนะครับผมมากลายเป็น Blox Fruits นั่นเองนะครับเนื่องจากเหมือนจะโดนลิขสิทธิ์หรือว่าอะไรสักอย่างนะครับอันนี้พี่ไม่แน่นเรื่องข้อมูลนะครับผมนะและล่าสุดนะครับผมทางด้านของ RIP Inda นะครับผมไม่รู้ว่าคิดอะไรขึ้นมาได้นะครับผมนะได้โพสต์มาเมื่อ 22 ชั่วโมงที่แล้วนะครับผมเกี่ยวกับข้อมูลเก่าๆนะครับผมนะของเกม Blox Fruits หรือว่าบล็อกพีชนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมนะสำหรับใครที่เป็นวัยรุ่น Blox Fruits หรือว่าบล็อกพีชเก่าๆเนี่ยนะครับผมหรือว่าเวอร์ชันแรกๆเนี่ยนะครับจะรู้ดีนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมหรือว่าผู้เล่นที่มาในยุค Blox Fruits แล้วเนี่ยนะครับผมอาจจะไม่รู้หรือว่าจะไม่รู้จักเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูกันนะครับว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับผมในสมัยบล็อกพีชนั่นเองนะครับและโพสต์แรกที่เขาโพสต์ออกมานะครับผมนะเกี่ยวกับการอัพ stat นั่นเองนะครับผมเมื่อก่อนนะครับผมเป็นการอัพ stat ที่ยุ่งยากแล้วก็ลำบากมากนะครับผมนะกว่าที่เราจะมี melee 100เนี่ยนะครับผมเราต้องใช้หมัดทั้งหมดนะครับผมในการต่อยต่อยต่อยนะครับผมถึงจะได้ stack มานะครับส่วนปืนนะครับผมนะเราจะได้ค่า stat ก็ต่อเมื่อเราใช้ปืนในการยิงยิงยิงนะครับผมนะถึงจะได้ stack มานะครับแล้วก็ต่อมานะครับผมเป็นทางด้านของดาบนะครับผมก็ต้องใช้ดาบในการฟันฟันฟันนะครับผมนะถึงจะได้ stack มานะครับอันนี้พูดถึงในอดีตนะครับผมนะเป็นการอัพ stack แบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมานะครับผมเป็นค่า defense หรือว่าเป็นค่าเลือดหรือว่าค่าอะไรอย่างนี้นะครับผมนะเราต้องโดนโจมตีก่อนนะครับผมถึงจะมีค่า defense ตั้ง 100 อะไรประมาณนี้เลยนะครับต่อมานะครับผมเป็นพลังผลปีศาจนะครับผมเราต้องใช้ผลปีศาจในการต่อสู้เยอะๆนะครับผมนะค่า stack มันถึงจะเพิ่มอะไรประมาณนี้นะครับว่าเราจะเล่นสายไหนอะไรอย่างนี้นะครับนี่คือเมื่อก่อนนะครับและล่าสุดนะครับผมนะเป็นการอัพ stack ที่แบบ advance ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมเป็นค่า stack ที่เราสามารถ restack ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเพิ่มลดนู่นนี่นั่นได้นะครับผมตามจำนวนที่เราต้องการได้เลยนะครับผมที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันคืออดีตนะครับผมนะรู้สึกว่ามันเล่นยากนะครับผมนะทาง Blox Fruits เองก็เลยเปลี่ยนแปลงนะครับผมนะมาเป็นการอัพ stack ในปัจจุบันนะครับผมนะก็มีค่า stack ให้เราอัพนะครับผมนะแล้วก็มีเวลตันเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับต่อมาเนี่ยนะครับผมนะเดิมทีแล้วนะครับผมเคยมีคิริโตะนะครับผมนะที่เป็น NPC ในโลกของ Blox Fruits ด้วยนะครับผมนะอันนี้ก็งงนะครับผมนะว่ามาอยู่ในโลกของวันพีชได้ยังไงนะครับผมนะแต่ไม่ต้องแปลกใจไปนะครับผมนะขนาดคิริโตะยังมาได้แล้วนับภาษาอะไรกับดาบเรนโงคุที่มันจะมาไม่ได้ใช่ไหมครับผมนะแต่ก็มาแล้วนะครับผมนะอยู่ที่โลก 2 นั่นเองนะครับผมนะก็เป็นภาพความทรงจำดีๆนะครับผมนะที่ครั้งหนึ่งเคยมีคิริโตะใน map ด้วยนะครับผมนะแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะออกไปแล้วนะครับผมนะฮะต่อมานะครับผมเป็นเกาะเริ่มต้นของ pirate นะครับผมหรือว่าโจรสลัดของการเริ่มต้นนั่นเองนะครับผมนะสมัยนั้นเนี่ยนะครับผมเป็นเกาะที่ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมนะรู้สึกว่าแถวนี้จะเป็น safe zone ด้วยนะครับผมนะถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดที่ฟาร์มมอนด้วยอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ว่ากันไปนะฮะก็มีประมาณนี้นะครับผมนะเกาะเมื่อก่อนเป็นเกาะที่น่าเล่นนะครับผมมีความกว้างความใหญ่ๆนะครับผมเอาไว้สำหรับ PvP ก็ได้นะครับผมนะและในปัจจุบันเนี่ยนะครับผมก็เป็นเกาะพื้นที่เล็กๆนั่นเองนะครับผมนะที่มีมอนให้ฟาร์มแล้วก็ไม่สามารถ PvP ได้นะครับผมนะเป็น safe zone ทั้งหมดในเกาะนั่นเองนะครับผมนะแล้วคุณผู้ชมล่ะครับผมนะชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับผมแบบเก่าหรือแบบใหม่นะครับผมแบบใหม่ก็คืออันปัจจุบันที่เป็นอยู่นะครับแบบเก่าก็คืออันนี้เลยนะครับที่มันใหญ่ๆกว้างๆแบบนี้นั่นเองนะครับผมนะฮะต่อมานะครับผมเป็นผู้เล่นคนแรกที่ซื้อโยรุหรือว่าดาร์กเบดเนี่ยนะครับผมเป็นทางด้านของผู้สร้าง Gpo นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะขึ้นภาพไว้ให้นะครับว่าเขาคือใครนะครับผมนะเขาคือคนนี้นั่นเองนะครับผมนะผมสีชมพูแบบนี้นั่นเองนะครับผมนี่คือผู้สร้าง Gpo นะครับผมนะแล้วตอนนี้เนี่ยนะครับผมดูเหมือนว่าเขาจะจับมือกันนะครับผมร่วมสร้างทางด้านของ Blox Fruits ไปด้วยกันนั่นเองนะครับผมนะฮะต่อมานะครับผมนะเป็นการโพสต์เกี่ยวกับผู้เล่นคนแรกนะครับผมที่เข้ามาในเซิร์ฟ Blox Fruits นั่นเองนะครับผมนะนั่นก็คือคนนี้นั่นเองนะครับแอดมินใหญ่ในตอนนั้นนะครับผมรู้สึกว่าจะมีอยู่ประมาณ 2 คนใหญ่ๆเลยนะครับผมนั่นก็คือ My Game 43 หรือว่า Red Head หรือว่าไอหัวแดงนั่นเองนะครับผมนะซึ่งตอนนั้นมีค่าหัวแล้วนะครับผม 50,000 กว่าด้วยนะครับผมนะแล้วก็แอดมินคนต่อไปนะครับผมหรือว่าผู้พัฒนาเกมนี้เนี่ยนะครับผมก็เป็นทางด้านของ RIP Indra นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นเสาหลักนะครับผมนะฮะก็มีประมาณนี้เลยนะครับต่อมานะครับผมก็เป็นการโพสต์เกี่ยวกับผู้เล่นคนแรกที่เทรดผลนั่นเองนะครับผมนะรู้สึกว่าจะเป็นผล Love กับผล Rubber ด้วยนะครับผมนะฮะต่อมานะครับผมเป็นผู้เล่นคนแรกที่โดนแบนนะครับผมนั่นก็คือทางด้านของเจสันนะครับผมนะฮะก็คือแบบเป็นผู้โชคร้ายคนแรกนั่นเองนะครับผมนะทุกวันนี้นะครับผมยังมีระบบแบน auto อยู่นะครับผมนะสำหรับใครที่ทำตัวแบบไม่ถูกต้องนะครับผมอย่างเช่น auto farm นะครับผมหรือว่าล่าค่าหัวแบบผิดปกตินะครับใช้โปรล่าค่าหัว หรือว่าในการใช้ bug อะไรต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นรายงานต่างๆจากผู้เล่นด้วยกันนะครับผมนะก็ต้องระวังกันด้วยนะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นการสปอยนั่นเองนะครับผมนะเขาบอกว่าเมื่อก่อนหรือว่าในปัจจุบันนี้นะครับผมมีทั้งหมด 5 ช่องด้วยกันนะครับผมในโทรศัพท์มือถือ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยนะครับผมเขาจะเหลือแค่ 4 ช่องเท่านั้นเองนะครับผมไม่รู้ว่าทำไมนะครับก็อาจจะทำให้มันเล่นง่ายขึ้นหรือเปล่าอันนี้พี่ไม่ทราบนะครับผมนะและเขายังบอกต่ออีกนะครับว่าในอัปเดตครั้งต่อไปเนี่ยนะครับผมนะอุปกรณ์ต่างๆจะถูกติดตั้งอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมนะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงนะครับผมกับการที่เราใส่แว่นตาอัตโนมัตินะครับผมใส่ผ้าคลุมอัตโนมัติหรือว่าการที่เรามีไอเทมต่างๆแล้วก็สวมใส่อัตโนมัติเนี่ยนะครับผมคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับผมนะคือในปัจจุบันเนี่ยนะครับผมเวลาเราจะใส่หรือว่าจะใช้อะไรเนี่ยนะครับผมเราต้องเข้าไปที่ inventory หรือว่าในกล่องนะครับผมเพื่อไปค้นหาเพื่อเอามาใส่นะครับแล้วก็กดใส่มันนะครับแต่ในอนาคตหรือว่าในอัปเดตต่อไปเนี่ยนะครับผมเขาบอกว่าแค่เอามาใส่ในตัวเขาก็จะกดใช้อัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปแบบกดสวมใส่นะครับผมนะคุณผู้ชมคิดว่ายังไงนะครับมันดีหรือไม่ดีนะครับส่วนตัวพี่เนี่ยนะครับผมมองว่ามันเป็นเรื่องดีนะครับผมแต่ว่ามันก็มีข้อเสียนะครับอย่างสมมุติว่าเราเนี่ยนะครับผมต่อสู้อยู่แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากเปลี่ยนหรือว่าเราไม่อยากใส่เนี่ยนะครับเราต้องมาถอดที่ inventory นะครับหรือว่าต้องมาถอดที่คาเฟ่หรือว่าแมนชั่นนั่นเองนะครับเราไม่สามารถถอดระหว่างการต่อสู้หรือว่าเราไม่สามารถถอดระหว่างการเดินทางได้นั่นเองนะครับผมนะคุณผู้ชมนะครับผมมีความคิดเห็นยังไงกับการที่จะเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับผมนะชอบหรือไม่ชอบยังไงอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมนะฮะเอาละครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมนะส่วนตัวพี่เองก็อยากให้มันอัปเดตไวๆเหลือเกินนะครับผมนะดีกว่า GM มานั่งเพ้อฝันอะไรแบบนี้นะครับผมนะเอาละครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมนะแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ